มาถ่ายงานอะไรคะ
ไม่ตอบด้วยค่ะดาราคนนี้เขาหยิ่งจังเลยนะคะ
มาถ่ายงานอะไรคะ ได้เข้าซีนไหมคะ ได้เข้าด้วยวันนี้
อือหือ
มา
มาถ่ายงานอะไรคะ ไม่ตอบด้วยค่ะดาราคนนี้เขาหยิ่งจังเลยนะคะ ได้เข้าซีนไหมคะ ได้เข้าด้วยวันนี้
คุณจะไปเที่ยวไหนคะ ไปเที่ยวไหนคะ จะไปเที่ยวเหรอคะ มาริสาคิสนะคะ ครีมน่าใช้มาก ดูนะคะ มีหลายกลิ่นหลายลายมากนะคะ เดี๋ยวจะทาเลย หอมๆมาก นี่นะคะ